สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาดูอู้ยผักชี ผักชีงอกทุกเม็ดเลยดู อันนี้ก็ใบแมงลัก งอกหมดแล้วแมงลักก็ ค่ะนี่ต้นหอมญี่ปุ่น อันนี้หอม หอมแบ่งก็ต้องคอย ลิก้านใบเขาออกเหลืองๆเนี่ยค่ะต้นนี้ไม่ได้ลิค่ะ อันนี้หอมแบ่ง อันนี้สลัดค่ะทุกคน สลัดของเรากำลังจะได้กินแล้วนะคะเนี่ย ตั้งวางไว้แบบนี้บางทีลูกค้าก็ขอซื้อก็ขายไป ถาดละยี่สิบบาท ถาดหนึ่ง นี่ค่ะ ไม่ค่อยได้ได้กินหรอกหน้าบ้านนะ ดูลูกค้าซื้อไปหมดแหละ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมัสตาร์ดค่ะทุกคน มัสตาร์ดจะมี รสชาติออกจมูกเนาะเหมือนวาซาบินี่ ใครที่ชอบฉุนๆน่ะ โอ้ยกินเลยอันนี้ลูกสาวเอามาให้จากเกาหลี มัสตาร์ด อันนี้ก็ สลัดคอสเหมือนกัน สลัดคอสนี่นี่เลยกำลังจะมีหัว แรดิช นี่ แรดิช ฟ้าทลายโจร อันนี้หอมแบ่งในกระถาง นี่หอมหอมต้นอุ้ยอันนี้หญ้านี่หญ้า อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่น งอกหมดแล้วจะได้ลงกระถาง หอมญี่ปุ่นต้องใจเย็นๆนะ เนี่ยต้นฝอยๆอย่างนี้ต้องคอยประคับประคองเขา หวาย เห็นไหมถอนหญ้าก็ขึ้นมาด้วยแล้วนี่ นี่จะเป็นต้นหอม หอมแบ่งค่ะพวกนี้ แล้วมาดูสลัดกัน นี่สลัด สลัดกรอบอันนี้สลัดกรอบของเราเพาะ เพาะจากต้นข้าที่เราเก็บไว้จากปีที่แล้วนะคะทุกคนนี่ ต้นใหญ่มากอร่อยดี นี่งอกหมดแล้ว อันนี้หอมญี่ปุ่นนี่ จะต้นหย่ำๆอย่างนี้แหละตอนแรกๆอ่ะ ถ้าได้โตขึ้นมาแล้วก็จะสุดเลย นี่มะเขือ อันนั้นมะเขือเทศค่ะทุกคน งอกหมดแล้วนะ นี่พริกหวาน สลัด งามจังเลยนี่ ผักแพรวนี่ งามมากเลย โอ้โห ดอก ดอก ดอกไม้ บัวดิน เขาเรียกบัวดินนะ งามมากเลย ดูมะระของเรา โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลย ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สองสามลูก สี่ห้า หลายลูกอยู่ วันนี้ไปก่อนนะคะ ชมสวนหน้าบ้านค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ